สวัสดีค่ะพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาเทพารักษ์สำนักงานใหญ่นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแก้วจะพาพี่ๆมาชมกับรุ่น XL Plus นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ เป็นรถของพี่ภูรดารถหอมนะคะ จะหล่อแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพามาชมความหล่อกันทีละจุดเลยค่ะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้า request มานะคะ บอกว่าอยากได้เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟีดนะคะ สีดำเงาพร้อมตัดกับสีแดงนะคะ แล้วก็ตัดด้วยแรดสีแดงแบบนี้ค่ะทำให้รถดูหล่อมากๆเลยนะคะอ่ะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ขอมาแก้วก็จัดให้นะคะ พร้อมกับกระจังหน้า F O R D นะคะ กระจังหน้าทรง Raptor วี หก เนาะ อ่ามาพร้อมกับไฟสปอร์ต สาม จุดนะคะ ตัวอักษรสีดำตัดขอบสีแดงนะคะ ซึ่งทำให้ดูเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวแก้วจะพาไปดูล้อแม็กนะคะ สำหรับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กลายมาเวลค่ะ เป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะคะ ขนาดยางนะคะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะอ่ะ มาพร้อมกับคิ้วล้อปักหมุดแบบนี้นะคะทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ตัวนี้อ่ะ ภายในรถค่ะ เดี๋ยวแก้วพามาชมภายในรถกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นแคปแบบเปิดตู้กับข้าวนะคะ ตัวนี้ อ่าด้านในของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอกลางของเรานะคะ จะอยู่ที่ขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้พร้อมกับคอนโซลด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัดด้วยสีเทาแลมโบเนาะอ่า โอเคค่ะ สำหรับด้านหลังก็จะเป็นเบาะแคปแบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาเองเลยนะคะว่าอยากใส่ฝาครอบถังน้ำมันเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้แก้วก็จัดให้เรียบร้อยค่ะอ่ะ ส่วนครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แก้แค่ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปให้นะคะทำให้รถดูหล่อแล้วก็ดูดีดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรุ่น XL Plus พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักหาแก้วได้เลยนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น XL Plus ค่ะ พร้อมชุดแต่งจัดเต็ม ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจค่ะ ก็สามารถทักแชท add ไลน์เข้ามาหาแก้วได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า สอง แปด เก้า เจ็ด หก นะคะ แก้ว standby รอรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ